สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้คุณอยู่กับช่อง Sale Bill นะครับวันนี้นะครับบิวอยู่ที่สุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะครับวันนี้บิวจะพาไปดูนะครับเจ้ารถ Xpander Cross นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้บิวเอามารีวิวด้วยกัน สาม สีเลยนะครับสามแบบ สาม สไตล์นะครับเป็นชุดแต่งจากทางโชว์รูมของบิวนะครับเป็นชุดแต่งที่ติดตั้งมากับรถเจ้า Xpander Cross คันนี้นะครับออกแนวสไตล์ เอส ยู วี Adventure แบบนี้เลยนะครับนี้บิวจะพาไปดูนะครับว่าชุดแต่งแต่ละชุดแต่งมีการตกแต่งเพิ่มเติมไปยังไงบ้างนะครับสำหรับแนวทางการตกแต่ง Xpander Cross นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ Xpander Cross อยู่แล้วนะครับอยากจะดูว่าสีนี้แต่งยังไงออกมาสวยสีนี้แต่งออกมายังไงออกมาสวยนะครับบิวจะพาไปดูนะครับสำหรับเจ้า Xpander Cross สาม สีนะครับวันนี้เรามีสีดำนะครับสีขาวแล้วก็สีส้มนะครับตัวนี้นะเป็นสี limited ของเจ้า Xpander Cross เลยนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าชุดแต่งแต่ละชุดแต่งนะครับมีแนวทางการตกแต่งเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับแล้วก็มาถึงคันแรกนะครับสำหรับเจ้า Xpander Cross นะครับตกแต่งสไตล์ เอส ยู วี Adventure นะครับผมคันแรกของเราคือคันสีส้มคันนี้นะครับชุดแต่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปก็คือในส่วนของโลโก้ฝาหน้านะครับโลโก้ฝากระโปรงหน้าเป็นโลโก้ Xpander Cross นะครับมีคำว่า Xpander Cross ที่ฝากระโปรงนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับอ่าออกแนวเท่ๆกันแบบนี้เลยนะครับตัดกับสีในส่วนของโลโก้ Mitsubishi ด้านหน้าแบบนี้นะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งของ Nexter นะครับเป็นชุดแต่งของ Nexter Autosport นะครับตรงนี้นะฮะเส้นสายนะครับมาด้วยกันเส้นสายสีแดงตัวนี้นะครับพร้อมกับทำสีด้านล่างนะฮะสีสีใต้กันชนเป็นสีแดงแบบนี้เท่ๆแบบนี้กันเลยนะครับชุดแต่งของ Nexter เนี่ยจะมีความเข้ารูปนะครับเหมาะกับเจ้าตัว Xpander Cross มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าชุดแต่ง Nexter ตัวนี้นะครับพร้อมกับทำสีตัวสเกิร์ตหน้าตัวนี้นะครับให้เป็นสีส้มสีเดียวกับตัวรถตัวนี้แบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวบิวจะพาไปดูต่อนะครับในส่วนของสีขาวนะครับว่าสีขาวเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้า Xpander Cross สีขาวตัวนี้นะครับชุดแต่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปก็มีเช่นเดียวกับตัวสีส้มนะครับก็คือในส่วนของโลโก้กระจังหน้าตัวนี้นะโลโก้ที่ฝากระโปรงหน้าตัวนี้เป็นโลโก้ Xpander Cross เช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นสีดำนะครับเพื่อให้รับกับสีขาวของตัวรถนะฮะมาพร้อมกับชุดแต่งของ Nexter เช่นเดียวกันนะครับสามคันนี้นะครับติดตั้งชุดแต่งของ Nexter เช่นเดียวกันนะฮะทั้งหมด สาม คันเลยนะครับแล้วก็ติดตั้งในส่วนของแร็คหลังคาแครี่บอยตัวนี้นะครับเช่นเดียวกันทั้ง สาม ตัวเลยนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งของ Nexter เช่นเดียวกันนะฮะชุดแต่งของ Nexter ตัวนี้นะครับอาจจะเป็นสีขาวมุกนะครับที่เป็นสีขาวตัวเดียวกับตัวรถนะฮะอ้อที่ลืมบอกไปนะครับสำหรับเจ้า Xpander Cross นะครับราคาณปัจจุบันนะครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับสีธรรมดานะครับคือสีส้มสีดำนะฮะสีเทาดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับสำหรับสีขาวต้องเพิ่ม หมื่น บาทจะเป็น เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross นะครับที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับตัวโคมไฟหน้าตัวนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของโคม แอล อี ดี Light แล้วนะครับมาพร้อมกับไฟแสดงการทำงาน Daytime Running Light ในตัวของชุด Nexter ตัวนี้นะครับจะเพิ่มความโดดเด่นในเวลากลางคืนได้มากขึ้นเลยนะฮะสำหรับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross คันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูสีดำต่อนะครับว่าสีดำเนี่ยถ้าตกแต่งชุดแต่ง Nexter แล้วติดแร็คหลังคาจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับมาดูสีดำกันเลยนะครับ Xpander Cross สีดำคันนี้นะครับ เพิ่มชุดแต่งที่เป็นตัวโลโก้ Xpander Cross ด้านหน้ากระโปรงหน้าเช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้นะครับเลือกที่จะติดตั้งชุดแต่งเป็นในส่วนของโลโก้สีโครเมียมนะครับให้รับกับสีดำดุๆแบบนี้นะครับของเจ้า Xpander Cross นะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Nexter เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าชุดแต่งของเจ้า Nexter คันนี้นะฮะจะมีเส้นสายที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับลูกค้าสามารถเลือก custom ได้นะครับว่าอยากจะได้สีตรงไหนเป็นแบบไหนนะครับเผื่อดูคลิปบิวมานะครับว่าชุดแต่งจะมีหลายแบบหลายสีนะครับก็แคปหน้าจอในส่วนของคลิปวิดีโอตัวนี้นะฮะให้มาให้บิวได้นะครับว่าอยากจะเลือก custom ชิ้นนี้เป็นสีอะไรเป็นยังไงสามารถเลือกได้ตามใจลูกค้าเลยนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross ทั้ง สาม คันนี้นะครับเราได้เลือกติดตั้งชุดแต่งภายในนะครับที่เหมือนกันทั้ง สาม คันเลยในส่วนของจอหน้า Android นะครับจอกลางฝาท้ายไฟฟ้านะครับพร้อมกับติดตั้งในส่วนของชุด fast charge ให้กับลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวบิวจะพาไปดูในส่วนของ back review ด้านหลังต่อนะครับว่าในส่วนของเจ้า Xpander Cross ทั้ง สาม คันนี้นะฮะจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาถึงส่วนด้านท้ายกันต่อนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross ทั้ง สาม สีนี้นะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่ง Nexter นะครับตัวนี้เป็นชุดแต่งแบบท่อสี่นะครับทั้ง สาม คันเลยนะครับชุดแต่งของ Nexter ตัวนี้นะฮะมีความโดดเด่นนะครับคือในส่วนของคำว่า Nexter Autosport ตัวนี้นะครับที่มีขีดกลางสีแดงตัวนี้นะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross อย่างที่บิวกล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าติดตั้งเพิ่มเติมก็คือในส่วนของประตูฝาท้ายไฟฟ้านะครับประตูฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมมีความพิเศษยังไงอ่าเราไม่ต้องมายกประตูฝาท้ายให้หนักกันอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นประตูฝาท้ายไฟฟ้าออโต้นะครับสำหรับโช้คตัวนี้นะครับรับประกันด้วยกัน สอง ปีนะครับสำหรับชุดโช้คประตูฝาท้ายไฟฟ้านะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross คันนี้นะครับติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของถาดท้ายตัวนี้นะครับเป็นถาดท้ายอเนกประสงค์ใช้สำหรับวางของได้หลังรถนะฮะเผื่อมีเวลาเราถือถุงถือถุงที่มันมีความชื้นมานะครับจะไม่ทำความเสียหายกับชุดพรมนะครับสำหรับตัวถาดท้ายอเนกประสงค์ตัวนี้นะฮะนี่ก็เป็นหน้าตานะครับของการตกแต่ง Mitsubishi Xpander Cross ทั้ง สาม สีนะครับผมทั้งสีส้มนะครับสีขาวแล้วก็สีดำนะครับหน้าตาตกแต่งของชุดแต่ง Nexter Autosport จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงเราไปปิดคลิปด้านหน้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สาม คันนี้นะครับที่มาพร้อมชุดแต่ง Nexter นะครับพร้อมกับติดตั้งชุด rack ของ Carryboy นะครับที่ไว้สำหรับการเดินทางต่างจังหวัดได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับถูกใจนะครับสำหรับเจ้า Xpander Cross นะครับรบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับว่าอยากจะให้บิวเอารถอะไรมารีวิวอยากให้บิวเอารถสีอื่นมารีวิวนะครับเพื่อเป็นแนวทางการตกแต่งให้กับเพื่อนๆนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้บิวด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจรถ Xpander นะครับสามารถติดต่อมาที่บิวโดยตรงเลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ หก แปด นะครับติดต่อ Sale Bill ได้เลยนะครับเดี๋ยวบิวจัดการส่งใบเสนอราคาให้เพื่อนๆภายใน ห้า นาทีเลยนะครับยังไงนะครับวันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.